กดยัง
ต้องตั้งแต่แรกก่อนเลยเนี่ย
กดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้ว
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับผมนะครับก้อง AF9 นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาแถลงข่าวนะครับ ผมวันนี้เราจะมาออดิชั่นนะครับนักแสดงนะครับ เราก็ได้ ผู้กำกับนะครับ ผมมือหนึ่งนะครับ ก็ซึ่งเป็นผมเองนี่แหละครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากคือผมแสดงมาก
ผม ทางตัวผมเนี่ยเป็น casting director ครับ คือ
ครับ
ทีมงานของเราเนี่ยคัดสรรมาอย่างดี
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศในกองถ่ายนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเบนอันนี้คือนักแสดงหน้าใหม่ที่คุณบอมเบย์นะครับผมเป็น casting มา
ใช่ครับ มา
วันนี้รับบท
เป็นคนปลอบใจ
โอเคครับภาพยนตร์ของเรานะครับ เรื่องสั้นก็จะเป็นภาพยนตร์ที่สร้างสรรค์สังคมนะครับทำให้สังคมของเราสูงขึ้นนะครับแล้วก็น่าดูขึ้นมากกว่า อันนี้คือพระเอกของเรานะครับซันนี่ครับ
ซันนี่ครับ นี่ผมคนนี้ผมเริ่มมากับมือเลยนะครับคนนี้สุดยอดมากครับ
คุยเหมือนเดิมใช่ไหม
ส่วนตัดเฟรมไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นน้องเป็นใครครับ
เป็นลูกสาวผู้จัดแล้วก็เป็นแฟนของพี่ซัน
อ๋อวันนี้มาเชียร์เขาใช่ไหมครับ
ราสเบอร์รี่มาเชียร์พี่ค่ะ
โอเคครับ
ไม่เจอ
อ๋อได้ครับได้ครับ
มูตาอยู่มูตา
โอเค
ตาเวอร์ชันอื่น
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ action นะครับ
เดี๋ยว
take หนึ่งนะครับ ผมกับเพลงนี้ถ้าเศร้าก็จะเข้าไปปลอบนะครับ ผมกับละครหนังสั้นเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวดูกัน casting ของเขานะ
run เลยครับ run เลย
เอาเลยครับ run เลยครับ run เลยครับ จัดฉากโอเคครับ5 4 3 2 take หนึ่ง
อะไรอย่า เขาแสดงละครอยู่แฟนคลับ
ซันนี่เป็นไรอ่ะ
แฟนคลับเข้ามาได้
ต้องเข้าไปปลอบแล้วล่ะ ซันนี่ ซันนี่เป็นไร
เจ้าพี่
เป็นไรเป็นไรเป็นไรบอกพี่ได้พี่เป็นอา นะ ไอชีวิตคนเรามันต้องแบบเดินต่อไปยังไงก็สู้ๆนะน้อง มันเป็นตัวอะไรเนี่ยไอ้ห่าฟันก็เป็น
คนเราอะต้องมีเสี้ยนหนามกันบ้างแหละ
โอเค cut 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 ทำไมคุณ ฟิวไม่มาครับ
เพนทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณบอม คุณเป็นคนออดิชั่นนะ แล้วทำไมคุณต้องทำให้เสียงานผมเนี่ย
ขอโทษเดี๋ยวผมคุยกับน้องเดี๋ยวผมคุยกับน้องเพน ตอนที่พี่เลือกเพนเนี่ย เพนคือเพนไม่ใช่คนนี้นะ ตอนที่พี่เลือกเพนพี่เห็นอะไรในตัวเพนมากกว่านี้นะวันนี้พี่เพนเป็นอะไรเนี่ย
อาจจะแบบด้วยแสงไฟและแสงเทียนแล้ว
เพนนี่มันการทำงานจริงแล้วนะ พี่ให้โอกาส
เอางี้
พี่ก้องขอโทษขอโทษ
โอเคโอเค
น้องเพนด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจ แต่ว่าอยากให้มันเกิด คือพี่อยากให้ทุกอย่างมัน flow อ่ะ คืออยากให้ imagine แล้วก็มัน flow ทุกอย่างพี่โอเคโอเค
ใช่คือการทำงานจริงเนี่ยเขา
โอเค
serious มาก
พี่ขอโทษด้วยนะน้องซัน พี่ขอโทษด้วยที่แบบ
ขอโทษนะซันนี่
คิวมัน run ไปอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรน้อง
โอเคนะ
พี่รู้น้องมือใหม่ฮะ
ขอโทษจริงๆค่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ซัน
ไม่ได้เพนสู้ๆเพนสู้ๆ
อะไร
นัดของเรามัน4 โมงอะ
ดูนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันยังไม่เสร็จอะ ทำไมอุ้ยนี่ใครเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
เข้ามาในกองได้ด้วยเหรอคะคนนี้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยว
ผมจัดการให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับ
คือ
4 โมงนะคะ
คุณค่ะค่ะค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
พี่ซันอะไรเอานะราสเบอร์รี่รอหน่อย
จ้ะจ้ะ
ค่ะราสเบอรี่ไปรอตรงนู้นก่อนนะคะ
โอเค มีดัสวิมันแรดว่ะ
พี่ขอโทษค่ะ
โอเคโอเคกล้องเทคโอเคนะครับผมจัดฉากมานะครับ
เพนสู้ๆเพนสู้
ห้า
แม่ แม่
เศร้าเลยอ่ะเหี่ยวเลยอ่ะ
ๆโอเค action action
เอาเลยใช่ไหมคะ
ครับเอาเลยครับ
โอ๊ย เฮ้ย ไม่เป็นไรอ่ะ ต้องเข้าไปปลอบใจแล้ว นี่ไม่เป็นไร
ครับพี่ ไม่เลยครับ
เฮ้ยพี่เป็น
นิดนึง
AR มีอะไรคุยกับพี่ได้ นะ เนี่ยคนเราต้องสู้ๆนะน้องนะโอเค
ครับ
อะไรขึ้นน่ะ
ครับครับครับ ผมว่าคุณไม่ได้เลยอ่ะคุณเพน
เพน
โอ๊ยพอแล้วค่ะคุณพ่อดิฉันฟ้องคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะโอ๊ย พี่สันค่ะ ไปเที่ยวกับราสเบอร์รี่ได้แล้ว
ผมมีนัดต่อ ยังไง
เดี๋ยว
พี่หนูขอ
คือถ้า
น้อง
cast คนแบบนี้มาดิฉันจะไม่ให้คุณพ่อให้เงินคุณมาทำกองอีกนี้
น้องน้อง โอเคน้องบลูเบอรี่ชีสเค้กช่วยเงียบๆก่อนนะคะ
เขาชื่อราสเบอร์รี่
ลูกน้องคุณใช่ไหมคะ
เขาเป็น
พ่อฉันคือสปอนเซอร์หลัก
บอร์ดแรครับ broadcasting ครับ
พ่อฉันคือสปอนเซอร์หลักของละครจอแก้วเรื่องนี้ไล่มันออกเดี๋ยวนี้
ผมเป็น ใช่เหรอ
ไล่มันออกเดี๋ยวนี้
ขอโทษนะครับ
เรื่อง
ขอโทษนะครับ
นางตัวแสดงนางเอ็กซ์ตร้า
ขอโทษนะครับ
นี่คิดว่าเป็นใคร
คุณอย่ามาทำกิริยาแบบนี้นะครับ
ใช่
เจฉันเป็นลูกคุณสุดที
ฮัลโหลครับคุณ
เอ้
ฮัลโหลครับคุณสุธี
ยคุณแตะแฟนผมอย่างนี้ได้วะ
เอ้ยผมขอโทษ
เอ้ยไอ้ผู้กำกับ
ซันนี่ใจเย็นซันนี่ใจเย็นก่อน
มึงโดนนะ
ใจเย็นนะใจ
ใจเย็นก่อนนะซันนี่
เฮ้ย โอเคงั้นเราเลิกกองเพนเดี๋ยวคุยกับผมหน่อย
เออเพนมาเจอเพน
โอเคนะครับผมขอโทษนะครับตอนนี้ผมค่อนข้างซีเรียสกับละคร
ไป cast มาใหม่เลยนะคะ
โอเคโอเค
คนนี้ที่ฉันไม่
โอเคนะครับ
โอเคค่ะอีบลูเบอรี่
เอา ราสเบอร์รี่พี่ซันดูมันเรียกหนูสิ
พี่อย่าทะเลาะกัน
ว่าเลยนักแสดงมันก็หน้าใหม่ผู้กำกับมันก็หน้าใหม่นี่แหละ
พ่อฉันจะไม่ให้เงินพวกคุณมาทำตอนต่อไปของคุณจะ
ไม่เหลือยอมไม่ได้
on air แค่นี้
พรุ่งนี้ผมจะแถลงข่าวถ้าคุณหมิ่นประมาทผมอยู่นะครับ
ดิฉันไม่ได้หมิ่นประมาทนะคะพี่ซันราสเบอร์รี่ไม่ยอม
จะแน่เหรอ
พรุ่งนี้เราจะแถลงข่าวคุณ
คิดว่าจะแน่
คือผมจะไม่ไหวแล้วนะแต่อีบลูเบอรี่เนี่ย
บอม
ราสเบอร์รี่
นักแสดงก็ไม่ใช่
พี่ซัน
มาทำอะไรที่กองถ่ายฮะเป็นยังไง
คุณอย่ามาทำตัวเป็นปรสิตกินปลิงเจาะผมนะ
ใช่ คุณช่วยออกไปจากที่นี่ได้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยหุบปากดิพูดกับแฟนผมไงวะคุณแม่ผมเป็นใคร
คุณก็เหมือนกัน
คุณแม่ผมเป็นใคร
คิดว่ามันเป็นยังไงแสดงเก่งมากแล้วไงแล้วอีบลูเบอรี่เข้ามาในฉากเนี่ย
รา
ยังไง
มัน
สเบอร์รี่
ผมก็ไม่เลือกคนผิดเข้ามาหรอกเว้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยคุณนี่บริษัทผมนะครับ
พ่อฉันเป็นคนจ่ายเงิน
โถ่เอ้ยไอ้พวกมือใหม่
พี่สันเป็นซุปตาของเมืองไทยตอนนี้
ไปหัดเขียนบทมันไป
อีหมากระเป๋า
เล่นด้วยดิ
นี่มา
ฉันชื่อราสเบอร์รี่พ่อฉันเป็นสปอนเซอร์หลักและพี่สันเป็นซุปตาของเมืองไทย
ไปค่ะ
กูแอปมานานแล้วนะ
เดินไป
ไม่ได้นะพวกมึงหุบปากไปเลย ถอยไป
กูจะไม่ไหวแล้วไอ้พวกมึงนี่ ดอก
ไอ้คู่นี้
มึงจะอะไรนักหนาฮะ
พี่
นี่ตรง
เป็นรักษาเลี้ยงร้อง
ผู้กำกับครับหลุดเลยครับ
นักข่าวคะ
กูทำไมไหวอะบอม
กูไม่ไหวกับอีเหี้ยนี่นะ กูจะไม่ไหวแล้วนะ
อ๋อ ผมถึงว่าล่ะคุณ
เดินออกประตูอยู่ตรงนู้น
ผมรู้แล้วว่าทำไมสองคนนี้มันทำงานไม่ได้
เล่นด้วยได้ไหม
ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้
ออกไป
เพราะว่ามันเป็น
อีมาครับขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณราสเบอร์รี่ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้
พ่อดิฉันเป็นผู้จัดแฟนของดิฉันเป็นซุปตาเมืองไทยและพ่อของฉันให้สปอนเซอร์หลักของละครเรื่องนี้
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ปากได้ยังครับ
ขอโทษนะคะ
คุณเป็นใครครับเนี่ยคุณจะพูดอย่างนี้
ขอโทษนะคะดิฉันถามว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่ได้ถามว่าคุณเป็นใคร
คุณเอาใครมาในที่นี้ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นลูกผู้จัดละคร
เอิร์ธ รู้เรื่อง
คุณพ่อคะ
บอกพ่อมันไล่สองตัวนี้ออกไปเลย
ไล่มันออกเลยค่ะอีตุ้นหัวโปกและอีผู้จัดการ
เฮ้ย
manager ชุดแดงฉันเกลียดมัน หนูอยู่ LM หนูไม่เคยเจอใคร
พี่คะ พี่จะโทรหาคุณพ่อพี่ได้ป่ะคะ พี่เป็นนิดไฮโซและนิสัยเนี้ยหนูว่ามันแย่มากหนูเป็นเนต้าหนูทนนิสัยพี่ไม่ได้เลย
เฮ้ย เหยียบโทรศัพท์แฟนผมเหรอ
ดูล้อเล่น
ผมมีตังค์ซื้อคืนป่ะ เอาแล้วไม่เป็นไร
วันนี้สดไหมซื้อต่อเลย
อยู่นี่ค่ะ หนูล้อเล่นค่ะพี่
สดปะ
เอาไปแล้วพี่
เดี๋ยวนี้ซันนี่เขาคนแบบนี้เหรอซันนี่
ปรับปรุงตัว
นะ
เดี๋ยวนี้ซันนี่เขาคนแบบนี้เหรอ
ถ้าเศร้าใจแล้วหนูจะเข้าไปปลอบ
สักวันหนึ่ง
ก็นิดนึงอ่ะ
พวกเธอจะรู้จักฉัน
ใคร
เฮ้ย ราสเบอร์รี่พี่ล่ะ
ถ้าเศร้าใจแล้วหนูจะเข้าไปปลอบพี่พี่คบแฟนหนีไม่ได้หรอกค่ะ พี่ต้องปรับปรุงตัว
เหรอฮะ
เดี๋ยวมันไม่จบเรื่อง นะพี่ต้องปรับปรุงตัว
ครับ
ซันนี่
แล้วหนูเศร้าพี่ว่าเศร้าใจไปไหนหนูจะเข้าไปปลอบ
เพน
พี่เมย์
เมื่อกี้
เดี๋ยวนี้ซันนี่เขาคนแบบนี้แล้ว
ผมขอโทษครับเมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวตนของผมนะครับ
บ้า
ผมเครียดไมเกรนขึ้นทำให้ผมสติหลุดในบางเวลาผม
ใช่ใช่วันนี้เราทำงานกันเหนื่อยมากไม่เป็นไรก็
ก็ไม่เข้ามา
จะแสดงให้ดีกว่านี้
เล่นอยู่แล้วไหม
ถ้าพี่เศร้าใจแล้วหนูจะเข้าไปปลอบ เศร้าใจแล้วจะเข้าไปปลอบ
ได้ถ้าเกิดว่าเศร้าใจเมื่อไหร่ จะเข้าไปปลอบทันที
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากเลย
เก่งมากเพลงไปผมถาม
นี่อันนี้ไม่ต้องใส่กระเป๋าก็เลย
ดูดิเสื้อ
พอ
เศร้าแล้วจะเข้าไปปลอบ
ขอตัดแขนเสื้อ
เศร้าแล้วจะเข้าไปปลอบ
เกม